สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วง Paknarin Beauty วันนี้นะคะพี่ภัคจะมารีวิวแป้งตลับ โบราณนะเขาเรียกว่าแป้งตลับ แป้งพับของ Cute Press นะคะ ซึ่งเขาบอกกันเลยว่าเขารีวิวกันมาทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วแหละ แต่ว่า พี่ภัคเพิ่งได้เอามารีวิวนะ <laughs> นั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะ Cute Press Evory Retouch Oil Control Foundation Powder SPF 30 PA 3 บวกนะคะ ตัวนี้พี่ภัคซื้อมาใน 7-Eleven ตัวนี้เนี่ยนะคะเขาทำมาเป็น new size นะคะก็คือไซส์จะเล็กลงมานิดนึงนะ ราคาอยู่ที่ 79 บาท ตัวนี้นะคะเขาเคลมมาว่าผิวสวยเหมือน retouch คุมมันหน้าเด้งไม่มี drop 12 ชั่วโมงเลยเหรอ 12 ชั่วโมงคุมมันแล้วก็ให้ค่า SPF 30 PA บวกบวกบวก แล้วเขาก็บอกเลยว่ายอดขาย 1 ตลับทุกๆ 14 วินาที โอ้โหสีที่ภัคซื้อมานะคะ ก็คือสี N1 ผิวขาวธรรมชาติ ก็ในเซเว่นก็มีอยู่แบบ ส่วนมากจะมีสีเดียวนะคะพี่ภัคก็อยากให้แบบในเซเว่นอะทำสีออกมาแบบเวลาลงของลงเครื่องสำอางเงี้ยน่าจะลงมาสักแบบ2สีเนาะ2สี3สีนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนก็มีหลายหลายเฉดอ่ะสีผิวของคนก็มีหลายเฉดสีนะคะ เรามาดูกันอุ้ยตามูตามี ตามุตามิมาก <laughs> ตะมุตะมิเนาะไม่น่ารักนะคะ น่ารักน่าเอ็นดู ข้างในก็เอาจริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นแบบขนาดพกพาก็ดู ข้างในดูฮะเห็นพี่ภัค มันเล็กไงมันเล็กมัน น่ารักนะคะ แต่ว่าคงจะแบบว่าเวลาแต่งหน้าถ้าอยากเห็นหน้าเต็มๆก็คือไซส์นี้ก็พี่ภัคว่าก็เอากระจกมาส่องดีกว่า ตัวนี้เขาให้มาพับก็มันตลับมันเล็กมันก็ต้องพับเล็กอะเนาะพับก็นิ่มๆนุ่มๆหยุ่นๆนะคะ แล้วก็เนื้อแป้งเนี่ยพักสวอตก่อนสวอต นุ่มๆละมุนนะ แต่ว่าร่วนๆเหมือนกันนะมัน ร่วนๆนะเนี่ยอะ ร่วนๆแต่ว่าเอ้ยอุ๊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 ย ก็เรามาลองกัน แต่ว่าพี่ภัคคิดว่าพับอันนี้เนี่ยอาจจะ ถ้าทาหน้าพี่พับวิดีโอนี้อาจจะใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงได้ <laughs> เดี๋ยว พี่ภัคขอเทสก่อนว่าเป็นยังไง สีก็เข้ากับหน้าพี่ภัคอยู่นะ วูบที่สัมผัสบนหน้าเนี่ย นุ่มนะอ่ะพี่ภัคขอเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนมาใช้พัฟตัวนี้และการเป็นพัฟของชิเชโดตัวนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ภัคจะขึ้นเบอร์ให้แหละว่าตัวนี้เบอร์อะไร ตัวนี้เป็นพัฟที่ลงแป้งได้ดีมากให้หน้าฟูๆนุ่มๆละมุนละมุนแล้วก็แป๊บเดียวก็เต็มหน้าเลยนะคะ ครึ่งหน้าครึ่งหน้าเดี๋ยวให้ดูครึ่งหน้าว่าเป็นยังไง นุ่ม ละมุนไม่ค่อยกลิ่นไม่มีกลิ่นอะไม่เห็นได้กลิ่นอะไรเลยนะคะ ให้ดูครึ่งหน้า พับตัวนี้นะจิกแป้งได้ดีแต่อาจจะกินเนื้อแป้งหน่อยอะแต่ว่า ทาทีหนึ่งก็เกือบเต็มหน้าแล้วอะดีพี่ภัคชอบ พี่ภัคบอกก่อนนะคะว่าเมื่อกี้พี่ภัคไม่ได้ลงครีมรองพื้น BBCC หรืออย่างใดนะคะพี่ภัคก็ทาครีมกันแดดแล้วก็ลงแป้งพับเลยด้วยความที่พี่ภัคอ่ะอยากจะดูด้วยค่ะว่าตัวนี้เขาเคลมมาว่าผิวสวยเหมือน retouch นะเนาะพี่ภัคก็อยากจะดูว่าเฮ้ยมันเสกผิวของเราให้สวยขึ้นจริงไหมนะคะพอเราทาแป้งเนี่ยทุกอย่างก็ดู smooth ขึ้นดูนวลขึ้นแล้วก็ปกปิดให้ความปกปิดด้วยนะคะอย่าไปดูใต้ตานะคะเพราะมันดำจนแบบ มันเกินแก้นะคะดูข้างนี้คือทาแป้งแล้วข้างนี้คือยังไม่ได้ทาข้างนี้ก็ยังมีความแบบความโทรมของผิวอยู่หน่อยๆแต่พอทาแป้งลงมาปุ๊บข้างนี้ไม่โทรมเลยนะเฮ้ยใช้ได้อยู่นะคะ อันนี้ก็เต็มหน้าแล้วนะคะข้อเสียของแป้งตัวนี้พี่ว่าให้ว่าแป้งตัวนี้เขาอาจจะรุ่ยๆหน่อยนึง เวลาเกลี่ยขนาดเมื่อกี้ใช้พับเกลี่ยก็ลุยๆเนาะใช้มือลูดก็ลุยๆยิ่งใช้พับตัวนี้ก็ยิ่งลุยๆใหญ่เลย แต่ว่าเนื้อสัมผัสของแป้งนุ่มมากนะคะดีมากเนียนมาก ก็เป็นว่านะคะเดี๋ยวเรามา test กันค่ะว่าระหว่างวันเจ้าแป้งตัวนี้จะคุมมัน 12 ชั่วโมงจริงไหมก็เดี๋ยววันนี้เราจะ test กัน 12 ชั่วโมงกันไปเลยนะคะก็2ทุ่มเดี๋ยว2ทุ่มเรามาสรุปกันนะคะแต่ณตอนนี้ผิวสวยมากเหมือนไม่ต้องลงรองพื้นก็ได้นะคะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีแบบ รอยสิวดำๆเยอะๆหรือว่ารอยจุดด่างดำรอยแดงอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะคนที่มีผิวหน้าแบบ ปกติอย่างเงี้ยพี่ภัคว่าไม่จำเป็นต้องลงรองพื้นเลยก็ได้นะตัวนี้ก็ได้อยู่เดี๋ยวเรามารอดูกัน ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาใกล้จะ2 ทุ่มแล้วนะคะเราทาแป้งตัวนี้มาเป็นเวลาเกือบ12 ชั่วโมงแล้วนะคะเรามาดูกันค่ะว่ามันจะสมคำเคลมเหมือนที่เขาเคลมไหมว่าคำเคลมที่1ก็คือเนียนใสราวกับ retouch เอาจริงๆก็คือก็เนียนอยู่นะโปร่งอยู่แล้วพี่ภัคชอบแป้งตัวนี้คือมันเหมือนหน้าเราได้หายใจได้นะก็คือแป้งน่ะให้ความปกปิดที่ดีค่ะเนียนๆนุ่มๆเบลอผิวนะคะให้หน้าเนียนแล้วก็ ไม่หนักหน้าด้วยนะตัวนี้ดีค่ะเป็นคราบไหมตัวนี้ดีอย่างหนึ่งเลยคือไม่เป็นคราบนะคะไม่มีความเป็นคราบใดๆเกิดขึ้นกับใบหน้าเราเลยคุมมันไหมพี่ภัคให้ 80% คุมมันขนาดวันนี้พี่ภัคเนี่ยไม่ได้สระผมมาปกติผมพี่ภัคจะมันตรงนี้แล้วก็ไม่มันนะคะหน้าพี่ภัคก็ไม่มันไม่เป็นคราบติดมาร์กไหมเดี๋ยวมาให้ดูมาร์กติดอยู่แค่แบบ เห็นแบบถ้ามองก็แบบแค่ ผัดผาดฉับฉาบอะแล้วเราติดแค่ตรงนั้นแล้วก็แบบพี่ภัคทาแป้งตรงจมูกด้วยนะแล้วแป้งตรงจมูกของพี่ภัคก็ไม่ค่อยหลุดด้วยถือว่าเป็น แป้งที่ดีเลยทีเดียวนะคะ ถ้าถามว่าพี่ภัคให้คะแนนเท่าไหร่ตัวนี้พี่ภัคก็จะให้คะแนนสักประมาณ 8.5 เต็ม 10 นะคะ ก็คือให้หน้าของพี่ภัคเนี่ยดูสว่างขึ้นดูเนียนใสขึ้นดูมีออร่า แล้วก็ดูเรียบเนียนนะคะเรา retouch จริงๆแหละ แล้วก็คุมมันด้วยคุมมันได้ดีเลยนะคะ สรุปแล้วพี่ภัคก็แนะนำให้ซื้อนะคะ ตัวนี้มีขนาดทดลองอยู่ที่ 7-Eleven นะ ราคาอยู่ที่ 79 บาท ก็ใครสนใจก็ไปลองหาซื้อมาลองเล่นได้ค่ะ รับรองว่าไม่น่าผิดหวังนะเอาละค่ะวันนี้นะคะพี่ภัคก็ต้องขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ คลิปวิดีโอหน้าพี่ภัคจะมารีวิวอะไรจะพาไปกินอะไร หรือว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามพี่ภัคนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเนาะ